สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศภายในตัวอำเภอก Kabcherng จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอก Kabcherng นะครับ ก็เป็นอำเภอที่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับ มีตลาดที่โด่งดังมีชื่อเสียงก็คือตลาดช่องจอมนั่นเองนะครับ ตลาดชายแดนช่องจอมนะครับ ตลาดชายแดนช่องจอมก็จะอยู่นอกตัวอำเภอก Kabcherng ไปทางพรมแดนนะครับ ด่านพรมแดนช่องจอมนั่นเอง แต่ที่คุณผู้ชมเห็นบริเวณนี้ก็คือตัวอำเภอก Kabcherng นะครับ ในเมืองเลย ในเมือง Kabcherng หรือว่าตัวอำเภอก Kabcherng นะครับคุณผู้ชมมีสะพานลอยแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ ซ้ายมือเมื่อสักครู่เป็นเทศบาลตำบล Kabcherng นะครับ ขวามือก็เป็นโรงเรียนอนุบาล Kabcherng นะครับ ซ้ายมือก็โรงเรียน Kabcherng วิทยานะครับ อำเภอก Kabcherng ก็เป็นอำเภอที่ถือว่ายังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ ก็แต่มีความเจริญบ้างนะครับ พอสมควรก็ แต่ก็ถือว่าไม่เจริญเท่ากับอำเภอปราสาทนะครับ มีงานขายของอยู่ริมทางนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นงานอะไรนะครับ น่าจะเป็นงานประจำปีของอำเภอก Kabcherng หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เห็นขายของอยู่ริมทางเยอะเลยนะครับ นี่คืออำเภอก Kabcherng จังหวัดสุรินทร์ครับ Kabcherng District Surin Province Thailand This is Kabcherng District ก็ถือว่ามีความเจริญขึ้นพอสมควรนะครับสำหรับอำเภอก Kabcherng ครับ ซ้ายมือสถานีตำรวจภูธร Kabcherng ทางด้านขวามือนะครับ ขวามือก็จะเป็นอะไรครับ น่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือเปล่า ขวามือใช่นะครับ โรงพยาบาล Kabcherng นะครับ ขวามือเมื่อสักครู่นี้สำนักงานเกษตรอำเภออยู่ทางซ้ายมือนะครับ นั่นก็คือบรรยากาศและภาพรวมของอำเภอก Kabcherng จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตัวอำเภอก Kabcherng จังหวัดสุรินทร์กันนะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็ออกมานอกเมือง Kabcherng แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับ จาก Sisaket Province Thailand หรือศรีสะเกษ Channel นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ